โทรศัพท์ให้เฮีย โทรศัพท์หัวน้ำเที่ยง เฮีย วางไว้บนรถที่หอนี่แหละ โทรศัพท์เด้อผู้ใดลืมหยิบโทรศัพท์ไปก็มาคืนเพราะว่ามันหลงได้หลง เอามาคืนแน่จะถ่ายเอาอยู่ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดนั่นเลียนาดบ่เนี่ยโอ้ นั่นเลียนาดกำลังยังคือเก่าอยู่บ่ วางยาก็ได้เห็นอันถือถือพกเงียวอยู่ <laughs> ใครแล้วเนาะใครแล้วเนาะหายแล้วหายแล้ว เรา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 รักในกีฬานะเรียนาถวงศาเนา สมัยเป็นวัยรุ่นนี่หาตัวจับยาก นะครับเดี๋ยวนี้โอ้ยจับ โทรศัพท์นักตะกร้อหัวน้ำเที่ยงเตะตะกร้อระวังโทรศัพท์ไว้ใครหลงไปเอามาคืนหน่อย ครับขอร้องขอร้องอย่าเอาอย่าเอาห้องเดียวอย่าเอาห้องเดียวเอามาส่งเดียว ครับครับครับ
เสียบได้เขา
เบอร์ยี่สิบ สมบัติสมบัติโยนยาวให้เพื่อน ว่าไงว่าไงจำปาดงจำปาดงไงจำปาดงจำปาดง ยังของลูกอยู่ชุลมุนอยู่หน้าประตูของจำปาดงเหนือ
โอ้ย
จำปาดง
จะไม่ไข่น้ำที่ล่ะ
เรียบร้อยจำปาดงเหนือ
แสดงว่าลุง
บุญศรีบุญศรี
อันนี้สีเขียว
บุญศรีหันหลังหน่อยเบอร์ไหนบุญศรีเบอร์เก้าโอ้ เจ้ารักเก่งปานนี่บอก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับวอลเลย์บอลนะครับ กุดเรือคำชนะ
ยัง
บ้านพัฒนาสองต่อศูนย์เซตนะครับ
เพิ่งลง
คู่ที่สองสามัคคีชนะจำปาดงเหนือสองต่อศูนย์เซตขอบคุณครับผม
จำปาดงนำไป
ลุงเบอร์เก้า
หนึ่ง
โอ้ยเบอร์หกเบอร์หก
ประตู ยังไม่ห่างครับเวลาเหลือครึ่งแรกครึ่งแรกสูสีสูสี นะครับลูกกลมๆไม่แน่นอน จนถึงวินาทีสุดท้าย นะครับ ทีมไหนพร้อมทีมไหนแข็งแกร่งก็รับชัยชนะไป ทีมไหนอ่อนซ้อมก็เข้าที่สอง ซ้อมเออซ้อมคอเยอะเข้าที่สองซ้อมขาเยอะเข้าที่หนึ่ง เด้ออันอันอันเด้ออันแพรวโทรศัพท์นักนักกีฬาตะกร้อเอามาคืนแน่เด้อ วางไว้ซื่อๆอันเตะตะกร้อผัดมาเอาโทรศัพท์กันไป เอามาคืนหน่อยบ่เอาเรื่องดอกเสียเอาเงินให้พร้อมร้อยหนึ่งค่าไทย <laughs> ครับ จำปาดง เหนือเขี่ยลูก ส่งให้เพื่อน ครับเบอร์สิบแปดล็อกไปมาเบอร์สิบ จำปาดงเบอร์สอง ยังคล้องลูกอยู่ ครับจำปาดง จำปาดงเหนือ โยนให้เพื่อนปีกขวา มอง จำปาดงเหนือโขกกับหลังให้เพื่อนเบอร์เจ็ดหน่อยนั่นนะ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 โอเคเลยเอ้ยไม่เรียกประตูเรียบร้อย โอ้นั่นนะยังมีไฟอยู่เลย ไฟยังแรงอยู่นั่นนะไฟยังแรงอยู่ ว้า
เข้าไปแล้วฝั่งลุงพลเข้าแล้วหนึ่งลูกนะคะ เข้าแล้วนะคะ ได้ลูกแล้ว
เอาผู้ใดเสียฉีดมันจะต้องยายให้ระวังลูกละเท่าไหร่ หมอน้ำหมอน้ำหมอน้ำสองร้อยเด้อ สองร้อยสองร้อย
หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะคะ
จำปาดงเหนือครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเบอร์หกเบอร์หกใครเบอร์หกครับ
หมอน้ำเด้อทำหมันงัวเด้อทำมันงัวเด้อทำมันมันคนทำบ่ได้ ทำแต่มันงัว
โอ้โหมีสองคนเหรอ
ไม่ป้าแตนไปใส่เนาะนักภาคเจ็บคอแล้วที่นั่นมาเถอะเนาะ
คุณไม่หลายคนแท้
ป้าแตนป้าแตน นักภาคเจ็บคอแล้ว ครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดครับเปลี่ยนเข้าออก เปลี่ยนได้ตลอดเอาจำปาดง จำปาดงเหนือ สุคู่ขี้สูสีนะครับลูกกลมๆไม่แน่นอน เอาหมอน้ำหมอน้ำเป็นไงหมอน้ำโอ้หมอน้ำหมอน้ำโอ้ยบ่ไหวหมอน้ำเนี่ย อ่าเบอร์สิบคูโนดคูโนดส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อน บุญศรีบุญศรีนะครับคนที่ทำประตูให้จำปาดง นะครับบุญศรีเบอร์เก้า ครับลูกยังนี่ไม่วางผลได้นี่ ครูนอดครูนอดจะแปะสูตรได้เจ้าอย่าแปะสูตรได้นี่
หนึ่งศูนย์แล้ว
ซ้อมพ่อดูแล้วแปะสูตรเลย เอาสังหารโดยใครครูนอด พรหมเตเอ้ยเรียบร้อยไว้เบอร์เก้าอาถรรพ์ได้เหมือนเบอร์เก้าได้เนี่ย อาถรรพ์เหรอ
เสมอแล้วนะคะ
บุญศรีราชปึกโอ้ย
เสมอแล้ว
ได้เมียหรอบอกได้เมียหรอบอก
หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะคะเข้าไปแล้วนะคะ
เอาไปเห็นแนวไว้นะคือยิ่งเขาดูเถอะ เอาไปเห็นแนวเอาเห็นแนวคนละ
หนึ่งหนึ่งแล้วค่ะ หนึ่งหนึ่ง
เอาจำปาดงจำปาดงขอเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเข้าออกได้ตลอด เปลี่ยนกัน
เบอร์แปดครับเบอร์แปดออกมาของจำปาดง
เปลี่ยนกันเล่น
ธวัชชัย
เออ เปลี่ยนเข้าออกได้ตลอดเปลี่ยนเล่นน้ำกันเล่นน้ำกันเก่งอยู่ดอกบ่ได้ว่าบ่เก่งดอกเปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกันเล่นให้มีกิจกรรมร่วมกันในเกม ครับครับ โจอีบอยโจอีบอยเบอร์เจ็ดโจอีบอย
เรือคำเกม
นั่นนี่นะส่งให้เพื่อน
กุดเรือคำเกมครั้งที่สิบแปดนะคะกุดเรือคำเกมครั้งที่สิบแปด
จับประดงจับประดงนะ จับประดงเหนือโยนยาวมาแดนของจำปาดงว่าไงว่าไง อ้าวครูแจ๊คครูแจ๊ค อ้าวจำปาดง จำปาดงมองส่งให้เพื่อนครูโนด เบอร์สิบ ใกล้สะเบิดแล้วครูโนด ก้าวขาก็บอกเบอร์สิบเอ็ดนั่นเลยนะนั่นเลยนะกดล็อกซ้ายขวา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 ไว้เบอร์สองมาเอาไปอยู่โอ้เก่งเก่งเก่งกันเลยนะ
อ้าวลุง
โอ้แจ็คโยนยาวมาให้เพื่อนเบอร์ยี่สิบ โขก ประตูเอายังไม่ลูกยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกเล่นต่อเล่นต่อคุณโนดยืน
เออ
คุณโนดยิงเบอร์เก้าเอาเบอร์สองไปไงลูกไปไง คืนหลัง เอาจำไปจำไปลงนะได้โอกาสได้โอกาสเร็วชงนั่นเลยนะนั่นเลยนะโอ้เฮ้ยลักเป็ดแล้วเอาลักไก่ลักไก่ ไป ลักเป็ดลักไก่แล้วเจ้าเนี่ย เอาจำปาดง
ก็นั่งลุ้นอยู่นะคะ
โยนมาฝั่งของจำปาดงเหนือผู้โนดว่าไงเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบยิง
อ้าว
ขับผ่านหน้าประตูไปออกเส้นหลังไป
จำปาดงขอเปลี่ยนตัวครับเบอร์เบอร์สองออกมาครับเบอร์สอง
จำปาดงเปลี่ยนตัว เบอร์สองเบอร์สองออกเบอร์สิบเก้าเข้าเปลี่ยน
ถนัดแก้วแก้วกระหาดกับเบอร์สอง
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเปลี่ยนกันเล่นค่อยเปลี่ยนเข้าใหม่มาพักผ่อนก่อน พักผ่อนก่อน
จำปาดงเหนือก็เปลี่ยนตัวครับออกมาเจ๊กออกมาเบอร์สิบ
ครับ
เบอร์สี่เข้าไปครับเบอร์สี่ออกมา
เล่นน้ำเดียวเล่นน้ำเดียว เปลี่ยนเดียวออกมาพักพักจากบึ้ดจะเข้าไปมือ มันไม่ได้เจอเด้อขากับเจอมันไป